สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ พาทุกท่านมาชมงานซ่อมนะครับ ตัวนี้เป็นอินวอเตอร์นะครับ แปลงไฟ ดี ซี เป็นไฟ เอ ซี นะครับ หรือว่าแปลงไฟแบตเตอรี่เป็นไฟบ้านนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ลูกค้าส่งมา ซ่อมนะครับ แจ้งมาด้วยอาการเครื่องเปิดไม่ติดนะครับผม ลูกค้าแจ้งว่าใช้งานเกินกำลังนะครับ เอาไปใช้งานกับ อะไรก็ไม่รู้นะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่กินกำลังวัตต์สูงๆนะครับ เยอะๆนะครับผม แล้วเครื่องมันก็พังนะครับ เปิดไม่ติดนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเครื่องนี้อาการมันเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองปล่อยไฟเข้าดูก่อนนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ไฟแบตเตอรี่ ปึ๊บ ไฟเข้ามาแล้วนะครับ อ๋อ เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องไม่ติดนะครับผมท่านผู้ชม มันมีไฟอะไรขึ้นมาเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับอาการนี้เดี๋ยวเราไปทำการซ่อมตรวจเช็คกันดูครับผม ไปกันเลย ครับผมท่านผู้ชม อ่า ผมแกะเอาวงจรด้านในออกมานะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ รุ่นนี้นะครับ ก็ จะใช้เป็นไฟ ดี ซี นะครับ ผ่านเข้ามา ปึ๊บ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  แล้วก็มา เข้ากับชุด มอสเฟตนะครับ ชุดมอสเฟตพวกนี้นะครับ จากนั้นก็จะแปลงไฟนะครับ เข้ามาที่หม้อแปลงนะครับ เพื่อที่จะ แปลงเป็นไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ นี่คือการทำงานของมัน สำหรับเจ้าเครื่องนี้นะครับผม ตรวจสอบอาการเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมผมก็สังเกตเห็นนะครับว่ามันมีฟิวส์ นะครับ นี่ตำแหน่งฟิวส์นะครับผม ตัวนี้จะเป็นฟิวส์มาจาก แบตเตอรี่นะครับ ต่อเข้าแบตเตอรี่มาเข้าฟิวส์แล้วก็ จะมาเข้าที่ชุด ชุดนี้นะครับผม ซึ่งฟิวส์มันขาดนะครับ นี่ฟิวส์มันขาดไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวจะลองหาฟิวส์มาใส่ดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันยังขาดอีกก็แสดงว่าอุปกรณ์ ข้างในเสียหายนะครับผม แล้วต้องมาทำการซ่อมตรวจเช็คกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าตัวไหนมันเสีย ครับผม เดี๋ยวลองเอาฟิวส์มาใส่ก่อนครับ ครับผมท่านผู้ชมหลังจากที่ผมได้ทำการเปลี่ยนฟิวส์ ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นฟิวส์ ฟิวส์รถยนต์นะครับผม ก็เอามาใส่แทนกันได้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นฟิวส์สามร้อยแอมป์นะครับ ขนาดสามร้อยแอมป์ ครับ อันนี้เป็นตัวเก่านะครับ ฟิวส์ตัวเก่า นี่เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ก็มาลองดูนะครับว่าเครื่องมันจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ หรือว่ามันจะยังพังอยู่นะครับ ถ้ามันยังทำงานไม่ได้เราก็ต้อง ทำการตรวจเช็คกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปล่อยไฟเข้าดูนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามันยังใช้งานไม่ได้นะครับ เราก็ต้องมาหาจุดเสียกันต่อไปนะครับ ปล่อยไฟเข้ามาครับ คีบแบตเตอรี่ปุ๊บ นะครับ ก็ทำการเปิดสวิตช์ on ปุ๊บ นะครับ ตอนนี้เครื่องทำงานแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ ไฟแดงติดนะครับติดแล้วนะครับนี่ ดู กระแสไฟสองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ อ่านี่มาปกตินะครับ กระแสไฟมาแล้วนะครับก็ น่าจะใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเราไปลองทดสอบนะครับก่อนส่งงานลูกค้ากันครับผมไปกันเลยครับผมก็ทดสอบก่อนส่งงานลูกค้านะครับตอนนี้ผมจะเทสเป็นพัดลมนะครับพัดลมบ้านธรรมดานะครับผมใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ ต่อไฟแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับต่อไฟแบตเตอรี่เข้ามาเรียบร้อยแล้วก็ทำการเปิดเครื่อง on เปิด เครื่องทำงานแล้วนะครับลองเปิดพัดลมดูครับผมติดหรือเปล่านะครับอันนี้สายนะครับ เข้ามาที่พัดลมเปิดพัดลมปุ๊บนะครับ อ่า ใช้งานได้ปกตินะครับผม สำหรับอาการ เครื่องพังเครื่องช็อตนะครับอินวอเตอร์แปลงไฟนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานซ่อมนะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจนะครับกำลังมองหาร้านซ่อมนะครับก็ทักมาคุยสอบถามได้นะครับ ก็ยินดีให้บริการครับผมว่าท่านใดจะไปลองหัดซ่อมเองนะครับ ก็สามารถไปลองดูได้นะครับผม ก็ติดขัดตรงไหนก็ทักมาคุยสอบถามได้นะครับยินดีให้คำแนะนำทุกท่านนะครับผม ยินดีให้บริการนะครับ ก็พบกันใหม่โอกาสหน้าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ไว้พบกันครับสวัสดีครับ